สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วัดปัญญานันทารามนะครับ ที่นี่ก็คือเป็นวัด ที่สร้างโดยพระปัญญานันทภิกขุนะครับ ซึ่ง ที่นี่ไฮไลท์ก็คือจะมีเป็น สังเวชนียสถานจำลองจำนวน 4 ที่นะครับ ที่แรกของเราก็คือตรงนี้นะครับ ซึ่ง ที่นี่จะมีพระพุทธรูปสำคัญก็คือ 9 องค์นะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง ถ้าอยากให้ครบจริงๆก็ต้องไปเดินหานะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าจะครบไหมนะครับ ไปเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับ
เมื่อกี้พ่อเขาถ่ายมาโคตรสวยเลยแต่กล้องไอ้ภูมิมัน smooth ดีนะ
นี่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เรียกว่าเป็นยอดเขาคิชกูฏจำลองนะครับ ซึ่งเป็นยอดเขาคิชกูฏที่อินเดียนะฮะ ก็จะเป็นจุดที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ให้ทำแก่เหล่าเทวดาเทพนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนะ นี่นะครับ เดินขึ้นมา ข้างบนนิดเดียวนะครับ ก็จะเป็น ยอดเขาคิชกูฏจำลองนะครับ และตรงนี้ครับทุกคนก็เป็นสังเวชนียสถานหนึ่งจุดนะครับ นี่ก็คือ จุดเรียกว่าชื่อว่าเสาอโศกนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่จำลอง การประสูติ ของ พระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งที่พื้นนี่เราจะเห็นเป็น ลายบัว ทั้งหมด 7 ดอกนะครับ ซึ่งก็คือเป็น ดอกบัวที่รองรับพระบาท 7 ดอกของพระพุทธเจ้านะครับ เมื่อตอนประสูตินะครับ ครับก็คือตามพุทธประวัตินะฮะก็คือ พระนางสิริมหามายาหรือว่าก็คือแม่ของ พระพุทธเจ้านะครับ ฝันเห็นช้างนะครับ เป็นนำดอกบัวมาให้ นะครับ ก็เพราะฉะนั้นที่ยอดเสาอโศกนี่ก็จะเป็น รูป ช้างนะครับ แล้วก็ถือ ดอกบัวนะใช้งวงถือดอกบัวไว้ ส่วนที่ องค์สิทธัตถกุมารเนี่ยนะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าตอนเด็กนะครับ จะมี2มือนะครับ มือขวาชี้ขึ้นข้างบน ชูเลข1นะครับ แล้วก็มือซ้ายเนี่ยชี้ลงล่างนะครับ มีความหมายก็คือ ชี้ลงล่างชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายที่จะมาเกิดนะครับ ชูขึ้นเลขบนเลขหนึ่งก็คือ เป็นเลิศนะครับไม่เป็นรองใครนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปชมพุทธมหาเจดีย์นะครับ สังเวชนียสถานที่2คือแดนตรัสรู้นะครับ ที่นี่ก็จะจำลอง จุดที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้นะครับ ในจุดตรงกลางนะครับก็จะเป็นเหมือนจุดรับพลัง ภายใน พระมหาเจดีย์แห่งนี้นะครับ ครับออกมาแล้วนะครับก็ นี่ก็เป็นสังเวชนียสถานที่2นะครับ และตรงนี้นะครับก็คือบริเวณ ภาพวาด3มิตินะ 3D ซึ่งเป็นที่ที่ เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็ ไปดูว่า จิตรกรรมภาพปริศนาธรรม3มิติ คือมีอะไรบ้างนะจ๊ะ นี่ครับจุดแรกมาแล้วก็ลงชื่อด้วยนะครับแล้วก็ นี่ข้างหลังก็จะเป็นภาพสามมิตินะให้เราไปถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวก็จะ เป็น ขึ้นตัวอย่างภาพให้ดูเนาะ นะครับเดี๋ยวก็ขอเดินชมก่อนนะครับ นี่นะครับทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่า คอนเซปต์ของจิตรกรรมภาพปริศนาสามมิติข้างในนะครับ ก็คือลักษณะจะเป็น3ชั้นนะ ก็จะเป็น ชั้นของศรัทธาชั้นของปัญญา แล้วก็ชั้นในสุดคือวิมุตติ นะครับ ซึ่ง ก็เป็นหลักธรรมนะครับก็คือศรัทธาก่อน ศรัทธาก็คือเชื่อมั่นนะในเหตุผลมั่นในหลักความดีนะครับปัญญาก็คือรอบรู้และเข้าใจ ในเหตุผลรู้คิดรู้วินิจฉัย นะ และเมื่อ มีศรัทธามีปัญญา ก็คือขั้นต่อไปก็เป็น วิมุตตินะครับก็คือความสงบความหลุดพ้น นะครับตอนนี้ก็อยู่ชั้นในนะครับก็คือชั้น ของปัญญานะซึ่ง สุดท้ายเนี่ยจะเป็นชั้นของ วิมุตตินะครับ ในชั้นวิมุตตินะครับ เป็นสถานที่ที่เงียบสงบมาก เหมาะแก่การมานั่งทำสมาธิข้างในมากๆเลยครับ อันนี้นะครับทุกคน เราก็อยู่บริเวณข้างหลังพุทธมหาเจดีย์นะครับ เราเดินออกมาก็จะเป็น ส่วนต่อไปของวัด ไป ตอนนี้ก็เหลือ สังเวชนียสถานอีก2จุดนะครับ นี่ครับภายในก็จะมีแผนที่ ตำแหน่งของนพเก้านะครับเป็น พระพุทธรูปทั้ง9จุดนะครับว่าอยู่ที่ใด แล้วก็รวมถึงจุดไฮไลท์นะครับ มีแผนที่ดิจิตอลครับสามารถสแกนได้ ครับต้องบอกนะครับว่าข้างในวัดเนี่ย สงบเงียบมากนะคือแบบ เงียบจริงๆสงบจริงๆแล้วคือ ทุกที่ในวัดเนี่ยเอื้อเฟื้อกับ รถเข็นนะครับรถที่เป็นแฮนดิแคปนะ ซึ่ง มันทำให้รู้สึกว่า เขา เอื้อกับทุกคนนะไม่ว่าถ้าเราตั้งใจจะมาจริงๆเนี่ย ทางลาดทางอะไรคือมีให้รถเข็นขึ้นมากแล้วก็ บริเวณนี้นะฮะ ตรงนี้ผมอยู่ที่ เป็นหน้าอุโบสถนะครับนี่คือพระอุโบสถของวัด ปัญญานันทารามนะ จะเห็นว่าเป็นตึกที่สไตล์ เป็นทันสมัยมากนะครับแล้วก็ ลักษณะนี้คือ ถ้าดูเข้าไปเนี่ยไม่รู้เลยนะครับเป็นพระอุโบสถ ครับ ไป ก็เดี๋ยวเรา ขึ้นไปชมดูหน่อยครับ เราไม่รู้ว่าเห็นว่าเขาปิดไม่รู้ว่า เข้าได้หรือเปล่านะอาจจะแค่ส่องๆข้างหน้านะครับ ไป ครับและตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณข้างในพระอุโบสถของวัด ปัญญานันทารามนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าที่นี่ ไม่เหมือนกับที่ไหนเลยนะครับ ก็พระประธานเนี่ยก็จะเห็นเป็น อยู่ตรงกลางนะครับโดยที่มีเป็น ภาพจำลองนะครับของ2เจดีย์อยู่ด้านหลังตัวองค์พระนะครับ เจดีย์แรกเนี่ยที่เห็นสีทองนะครับอันนั้นคือพระปฐมเจดีย์ แล้วก็ อีกเจดีย์หนึ่งนี่เป็นเจดีย์วัดมหาธาตุ นะครับที่นครศรีธรรมราช นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไหว้พระนะครับแล้วก็ ก็จะไปชม จุดอื่นของวัดต่อนะครับ นี่ครับทุกคน แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็คือ สังเวชนียสถานที่3นะครับ ซึ่ง จำลองป่าที่ พระพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนาครั้งแรกนะครับแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะครับโดยพื้นที่ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นองค์นะครับเป็นองค์รูป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับอยู่แล้วก็จะเป็นลานครึ่งวงกลมนะครับ เราก็จะเห็นเป็น ที่สำหรับ เรานั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ นะซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับสงบมากนะครับ สวยมาก มาแล้วคือแบบจิตใจสงบอะฮะ และบริเวณนี้นะครับทุกคนก็คือ สังเวชนียสถานที่ 4 คือแดนปรินิพพานนะครับ เข้ามานี่คือทุกอย่าง เงียบ นะครับแล้วก็เหมือนหยุดอยู่นิ่งเลยนะ ก็ ค่อนข้างที่จะ มาแล้วรู้สึกว่า ทุกอย่างนิ่งไปหมดเลยนะครับ เงียบมาก ซึ่งบริเวณทางเข้านะครับก็จะมีเป็น พระพุทธรูปนะ ของ ปางไสยาสน์นะครับ ก็คือ ปางที่ พระพุทธเจ้า ปรินิพพานนะครับ นี่คือ ครบแล้วนะครับสำหรับ สังเวชนียสถาน4ที่นะครับ ก็มาวัดนี้คือ อันนี้ ดีรู้สึกดีมากนะครับ ครับเราก็ชม เป็นสังเวชนียสถานครบทั้ง4จุดแล้วนะครับ ครับก็ รีวิว อีกทีนะครับ อาจจะพูดไปหลายรอบแล้วแต่ว่าการที่เราเข้ามาอยู่ในวัดนี้มันทำให้รู้สึก นิ่งสงบนะครับแล้วก็ มัน เงียบสงบจริงๆนะ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่ามาวันธรรมดาหรือเปล่านะครับแต่ว่า วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคิดว่าคงไม่ต่างกันมากนะถ้าเกิดว่าทุกคนที่มาเที่ยวเนี่ยรักษาความสงบของวัดนี้ไว้คือมัน เงียบถ้าเราฟังนี้มันมีแต่เสียงธรรมชาติมีแต่เสียง นกเสียง กิ่งไม้ มันเป็นอะไรที่รู้สึก เราเหมือนเราได้หยุดนะครับได้หยุดจริงๆ ก็ ไปแล้วครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ